ตอนนี้ก็เรามาถึงที่สามเหลี่ยมทองคำแล้วนะครับ ด้านหลังเราจะเห็นสายน้ำโขงนะครับ แบ่งแยกชัดเจนฝั่งไทยฝั่งพม่า นี่ก็คือสามเหลี่ยมทองคำ โอ้ บรรยากาศดีมากเลย อากาศร้อนนิดนึงนะครับ แต่ว่าลมพัดเย็นสบายๆ ดูวิวด้านหลังครับ วิวด้านหลังเราจะเห็นนะครับ ประเทศลาว ที่เห็นคือลาวนะครับ แล้วก็มาก็จะเป็นพม่า เป็นสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมทองคำเลย อันนี้ก็จะเป็นองค์พระพุทธรูป โอ้ ด้านหลัง องค์พระพุทธรูปใหญ่โตมากเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ ของสามเหลี่ยมทองคำ เราจะเห็น มันจะได้วิวชัดเจนเลยนะครับ ดูตรงนี้นะครับ เนี่ย จุดชมวิวครับ สามเหลี่ยมทองคำ องค์พระพุทธรูปครับ ใหญ่โตมากเลย มาดูด้านหน้าครับ องค์พระพุทธรูปนะครับ ที่ตั้งอยู่บริเวณสามเหลี่ยมทองคำฝั่งประเทศไทยครับ มาถึงแล้วนะครับ มาเที่ยวสามเหลี่ยมทองคำ